โยสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะ หมางงเล่นไปเรื่อยกับเกม Dynasty Hero กันนะครับผม ที่ Server 1041 นะครับ วันนี้นะมี ประลองข้ามส่วนตัวข้ามเซิร์ฟนะ โอ้ผมเริ่มอัดมาตั้งแต่ต้นให้ดูนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูช่วงนี้กันเลยนะครับผม ก็นะครับมีท่านคิวนะมีท่านคิวเข้ารอบมานะรอบนี้รู้สึก ท่านคิงจะไม่ได้ลงนะ เรามาดูท่านคิวเลยนะครับตอนนี้ เล่นอะไรนะสุยจิ้งเนาะสุยจิ้งตัวสำรองนะครับผม เรามาดูของ ลีกนี้กันนะครับผม <laughs> เป็น ดูเป็นลีกแบบฟุตบอลเลยนะ <laughs> มาดูลีกนี้กันว่าใครจะได้แชมป์ไปนะครับ สุยจิ้งตัวสำรองนะ ปึ้ง อ้าวยกตี้นะครับผม โอ้ท่านอาฟูบอกว่าso good เพื่อนรักสู้ๆเพื่อนว่าสั้นนะ <laughs> สู้ๆเด้อ นี่เลยผมแทงท่านคิวนะครับ เดี๋ยวอันนี้สู้กับอะไรนะเทพนี่ ผมแทงสวนไปนะอันนี้ผมแทงสวนเลยนะครับผม ผมก็ว่ามันแปลกๆนะเพราะว่า ปกตินะ ผมเห็นแต่สุยจิ้งอ่ะเขาเล่นทีม3ทีม4กันนะแต่อันนี้คือมาแปลกแหวกแนวเลยนะเอาไปไว้ทีมสำรองเลยนะแต่ว่า เห็นผลชัดเจนมากนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะอันนี้นะ พอผมสังเกตนะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆพอเปิดปุ๊บปึ้งหายไป2ใช่ไหมครับสุยจิ้งโผล่มานะซัดเลยนะโครมเดียวเลยนะ เสียงคลื่นซัดสาดเลยนะเพื่อนๆนะพี่ปูพงศิษฐ์ก็มาเลยนะ <laughs> โอ้ damage ทางอ้อมสาม ชั้นเลยเหรอโอ้ย แตกเลยนะครับทีเดียวนะครับ สนมแรงจัดนะครับผม โอ้แรงจัดท่าน แต่ผมดูว่าก็ ไม่ได้แย่นะครับสำหรับทีม8นะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะแต่ถ้าเป็นสายเติมอยู่แล้วนะผมบอกเลยทีม8ตั้งแต่ต้นเกมยังไงก็ ของครบแน่นอนนะสำหรับสุลต่านนะสายเติมนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีก็ต้องรอนะครับเพื่อนๆรอจนเลทเลยนะ ถ้าเป็นทีม8เนี่ย เป็นไปได้เล่น3กับ4นะเพื่อนๆนะไอ้ทีมแปลกๆอย่างผมก็อย่าไปลงนะ <laughs> อันนั้นอย่าไปหาทำเด้ออันนี้ทำคอนเทนต์เอาเด้อของผมน่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับอันนี้ยกที่2หรือเปล่าเนาะ นี่นะเพื่อนๆผมก็ยังแบบ ปึ้งเดียวนะหายไป2เลยนะแล้วก็นี่ เห็นเพื่อนๆสังเกตนะเข้าแค่13นะเห็นไหม3ชั้นเลยนะโดน damage ทางอ้อมนะ ไปเลยนะทีเดียวนะครับผมอันนี้สนามที่3นะ ตอนนี้ก็มีแมวมากวนผมอยู่ข้างๆนะมาคอยงับแขนงับขานะนี่แน่ ทีนึง <laughs> อ่ะกลับมาอยู่ในเกมกันต่อนะครับมา ส่วนช่วงนี้นะก็ยังมีกิจโคมไฟอยู่นะเพื่อนๆก็ยังเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะรีบกดนะเพราะว่า มันก็สุดท้ายนะวันนี้มันน่าจะวันสุดท้ายแล้วก็เพื่อนๆ รีบกดกันเด้อเพราะบางอันมันก็ที่ให้มาฟรีอ่ะมันจะดองได้ไม่กี่วันเนาะแล้วเราก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้กิจมันผันผวนนะยิ่งกว่าหุ้นอีกนะ <laughs> บางกิจเคยมานะบางกิจก็หายไปเลยนะ นะครับอย่างไอทหารประชิดเมืองเนาะปกติจะต้องมาแล้วนะเพื่อนๆมาเรามาดูกันต่อนะครับสู้ท่านอะไรนะ King Time อ๋อ คนเดิมข้ามไปเลยนะครับผมไม่เป็นไรไม่ใช่ King Time โทษทีนะท่าน King Time มาแล้วนะ พลังลบ 4,700 ล้านนะครับผมอย่างกับค่าหัวในวันพีซเลยนะ ใช่ไหม 4,000 หรือ 400 นะ มานะครับ ผมเชียร์ท่านคิวนะ แทงสวนอีกแล้วนะครับผม รอบที่แล้วนะเคยตามพลังเยอะนะ ไอ EP พิเศษผมมาตามพลังเยอะตกรอบกันหมดเลยแล้ว <laughs> รอบนี้มาเอามาแทงสวนดูบ้างนะครับผม หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านอ๋อ ค่าหัว479ล้านปะทะค่าหัว398ล้านนะครับ แหม เรามาดูมวยคู่นี้กันต่อเดี๋ยวเราไปดูนะ อันนี้จะเป็นของฉายเดี่ยวพันลีนะกับใบเฟิร์นนะ ตึงนะครับผม มากลับมาที่ท่านคิวครับกับท่านคิงไทม์นะครับผมคิงเทมนะคิงเทมนะ TAM คิงเทมนะครับผม ช่วงนี้ก็ช่วงมรสุมนะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมส่วนผมไข้หวัดซ้ำไข้หวัดซ้อนนะ กำลังจะหายก็เป็นอีกรอบนะครับ มาดูต่อเลยนะครับเป็นของท่านคิงเทมเปิดก่อนนะ ปึ้งเข้าไปนะครับแถวล่างเรียบร้อยนะครับ โดนสวนนะครับผมเรามาดูการสวนของท่านคิงท่านคิวเอ้ายกตี้ แตกจ้ายกตี้นะครับผมโอ้โหน่ากลัวอยู่นะ น่าสนนะครับสำหรับทีมสำรองครับอันนี้ผมแซวกัน นะครับเปิดก่อนได้ปูดของแท้นะครับผม อันนี้ ผมแซวกันในกิวนะแซวกันในกิวนะไม่มีดราม่านะเพื่อนๆ อันนี้แซวกันเฉยๆนะครับ เสือร้ายเสือโง่เขาทูเพื่อนๆนะเสือโง่เขาทูเหรอตอนนี้รู้สึกอาเต้าจะน่าเล่นกว่านะเพื่อนๆนะ ซึ่งผมเองก็ ยังไม่เคยสัมผัสตัวฮั่นอย่างจริงๆจังๆเนาะ น่าจะมีเซิร์ฟนี้นะไอตัวฮิวผมเนี่ยนะ เพราะว่าผมบอกไว้เลยว่าอนาคตข้างหน้าผมจะลงตัวที่7ตัวที่8นะแต่ว่า ต้องได้ตัวที่ผมต้องการมาก่อนนะอย่าง ลวี่จูนะครับตัวฮิวของ จิ้นเนาะแล้วก็ นางงามใต้เกี้ยวเนาะ ตัวฮิวของฮั่นนะแล้วผมจะเอา กวนลอเป็นตัวสำรองนะเดี๋ยวอันนี้ผมลองดูก่อนนะว่ามันจะ ขนาดมันจะโหดมันฮาขนาดไหนอาจจะไม่โหดนะแต่จะมันแล้วก็ฮาอย่างเดียวนะเน้นฮานะทีมผมนะ <laughs> มาดูต่อเลยนะครับต่อยกที่2นะครับ เพื่อนๆเห็นตัวยาลุยไหมยาลุยตัวที่ทั้งสองฝ่ายใช้เนาะทั้งท่านคิวและท่านคิงเทมใช้เนาะ มันจะ ออก skill 2ครั้งนะครับผม มันจะดีกว่าตัวไล่ตามลมนะตัวไล่ตามลมจะเพิ่มหลบหลีกทั้งทีมนะ โอกาสหลบหลีกผมไม่แน่ใจว่า rate มันอยู่ที่ 8% หรือ 12% นะแต่ว่ามันสูงอยู่นะ rate ของมันนะ บางที skill ก็ไม่โดนเลยนะเพื่อนๆแต่ถ้าโดนทีก็ ลาโลกแบบไม่สมัครใจเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ทันได้ออก skill นะครับผมว่าตัวนี้ น่าจะดีกว่านะครับผม เรามาดูกันเพื่อนๆคุยอะไรกันเอ่ย รอบนี้ผมไม่เซ็นเซอร์นะขออนุญาตเพื่อนๆในกิลด์ด้วยเด้อ <laughs> อะไรนะเดี๋ยว อ๋อโดนผู้ปกครองที่บ้านคุมกำเนิดนะครับผม <laughs> ไม่ต่างจากผมเลยนะ ช่วงนี้ก็ วงกดตุนห่วงก็ใกล้จะหมดนะก็กำลังรอนะครับ รอสิ้นเดือนเนอะ <laughs> เรามาดูกันต่อครับยกที่3นะครับผมแต่น่าจะเห็นแล้วนะครับชื่อท่านคิวขึ้นแล้วเนาะ นั้นก็ จบไปเลยนะครับ เรามาดูนะครับ ฉายเดี่ยวพันลีนะแทงสวนนะครับผมแทงท่านคิวนะ เนี่ยผมบอกเลยนะผมว่าท่านคิวน่าจะได้นะเพราะดูจาก ลักษณะการสวนนะเพราะสวนที่เดียวคือจบนี่ก็คือจบเลยนะ ถือว่าฟอร์มทีมมาดีนะครับรอบหน้าเราอาจจะเห็นทีม8เยอะกว่านี้นะ <laughs> แต่แปลกๆนะกิวผมเล่นเซิร์ฟนี้นะรอบนี้คนเล่นทีม5ทีม6เยอะมากเลยนะ มันต่างจากเซิร์ฟที่ผมเคยเล่นก่อนหน้านี้อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็น666 777 888หรือ999นะส่วนใหญ่คนจะเล่นทีม3ทีม4กันนะ ใช่นี่แหละเดี๋ยวเขาก็ก๊อปครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าที่1จะใช่ท่านคิวไหมอย่างที่เราคาดการณ์นะเพื่อนๆนะ ในลีกนี้นะเราต้องดูเลยนะครับน่าจับตามองนะ น้อยนะที่จะเห็นคนเล่นแบบ full แบบว่ามาสู้กัน full ขนาดนี้เลยนะ อ้าวไป ครับมาแล้วครับ ฝั่งของท่านฉายเดี่ยวเปิดก่อนนะ มาดูกันนะครับ สวยจริงเปิดก่อนนะครับปึ้งหายนะครับแถวบน รอดูนะครับเอ้าติดมึนติดมึนจากอีหยังวะสวยจริงเขาติดมึนนะ เดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลนะว่า skill เสร็จติดมึนมันเกิดจากอะไรนะ อ้าวเรียบร้อยนะครับโดนท่านคิวยกตี้ไปนะโดนสวนนะ มาดูรอบที่2กันนะครับรอบนี้ท่านคิวน่าจะเปิดก่อนนะครับผม สู้ๆนะท่านคิวอย่าเปิดก่อนได้ปูดเด้อ <laughs> หยอกหยอกนะครับอันนี้แซวเด้อ <laughs> เราไปดูก่อนนะครับสองคนกลศึกอ๋อกลศึกแดงเนาะก็กลศึกแดงที่ผมใช้ถ้าเป็นตัวสำรองก็จะเป็นอะไรนะ มันจะมีอยู่อันนึงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะใช้ตัวจูล่งกับไอในการเปิด กลศึกนะจูล่งแดงกับไอ อะไรนะ ขงเบ้ง จูกัดเหลียงแดงเนาะ มาเปิดนะ อันนี้ผมก็ต้องเช็คก่อนนะเพราะว่ายังไม่เลิกงานเลยนะแอบนะอันนี้แอบมา อัดคลิปนะในสต็อกนะ <laughs> เจ้านายรู้นี่เจ้านายรักตายเลย <laughs> วันก่อนก็โดนเรียกไปคุยนะเพื่อนๆนะโอ้บอกทำอะไรท่านออสทำอะไรฮะ ว่าอยากเฮ็ดงานแล้วตี <laughs> มาเรามาดูกันนะครับ ปึ้งไปแล้วนะครับ ท่านคิวสวนนะ ถ้าสวนรอบนี้ตายผมว่าจบเลยนะ เกมคือจบนะ จริงด้วยนะครับเป็นอย่างที่คาดไว้เลยนะครับโอ้โห รอบหน้า ผมว่าทีม6ทีม8มาแน่นอนนะครับผมแต่อาจจะมี3มาเนาะทีม3ทีม4ก็มีนะแต่ว่า เพิ่งเคยเห็นนะแบบตุ้มเดียวนะออกมาหายกวาดล้างอะไรยิ่งกว่าลิโป้อีกนะ <laughs> ครับ อันนี้ก็ รอดูเลยนะครับตัดสินไปเลยนะถ้าไม่มีพลิกแพลงอะไรนะผมว่า ท่านคิวแน่นอนนะอันนี้นะ ทีแรกว่าจะเอาเพลงสาวหมอลำมาเปิดเนาะแต่ว่า กลัวเดี๋ยวมันจะเขาเรียกว่า เร้าใจเกินไปนะเพื่อนๆนะก็เลยเอา เพลงสบายๆนะเพื่อนๆฟังกันเนาะ นะครับ <laughs> เรามาดูนะครับโค้งสุดท้ายเนาะ เรียบร้อยนะครับท่านคิวนะครับผมคือชื่อขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมว่า เนี่ยมาคลิปนี้นะผมแทบจะไม่มีอะไรผิดพูดผิดทุยนั่นไงเขาเราจะพูดเลยว่าโอ้โหให้ตายเถอะช่างมันนะครับมาเรามายินดีกับท่านคิวกันดีกว่านะครับ เซิร์ฟเรานะท่านคิวได้ที่1นะครับผมมา เดี๋ยวมาดูทีมผมบ้างเห็นแล้วแบบแหม เลือดบางระจันมันเข้าเส้นนะ <laughs> เดี๋ยวก่อน ไปหาก่อนหาตัวก่อนนะครับ เอาใครดีเอาใครดีนะ มาเลือกก่อนเลยนะครับก็เอาคงจะเอาเป็น ใครดีเนาะ เราต้องทำตามธรรมเนียมก่อนปิดคลิปนะครับผม นี่เลยแล้วกัน ท่านแอบฟันขออนุญาตเด้อมา ไปเลยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมก็อย่าลืมเพื่อนๆนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อการแจ้งเตือนที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะหมางงเล่นไปเรื่อยนะครับแล้วผมก็ขอลาไปด้วยคลิปนี้นะเพื่อนๆแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ บอกได้เลยว่า คลิปถัดไปก็ มีอะไรบันเทิงบันเทิงรอเราอยู่เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ